สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม CABAL MOBILE นั่นเองครับ ก็ตอนนี้ตัวเกมเปิด Open Beta บน Store ไทยเรียบร้อย หลังจากที่รอกันมาสักพักเลยนะครับผม แน่นอนว่าตัวเกมก็จะมีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าคนสนใจเขาเล่นเยอะพอสมควรเลยสำหรับเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเลือกก่อนนะครับ กดเข้าไปอ่านี่ฮะ อันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการเล่นไว้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเกม CABAL MOBILE เนี่ยเป็นเกมจาก พี ซี นะครับ ซึ่งถ้านับย้อนหลังไปเนี่ยก็เป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับ ที่มันเปิดมาให้เล่นนะครับ ก็ port จาก พี ซี มาลงในเวอร์ชันมือถือก็เรียกว่าเอาจาก พี ซี มาเป็นแบบเวอร์ชันมือถือเลยอะนะฮะ แค่ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยนะครับ ให้แบบมันเล่น ง่ายขึ้นในส่วนของมือถือก็มีออโต้ auto มีอะไรประมาณนี้นะครับผมนอกนั้นเนี่ยบรรยากาศต่างๆเนี่ยเหมือนเวอร์ชัน พี ซี สมัยก่อนเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาแล้วเห็นภาพเกมแล้วแบบว่าเอ้ยไม่สวยเลย ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะตรงนี้เลยว่าเกมมันเอ่อทำให้เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดบวกเข้ามาตรงนี้ครับอ่ามันจะมีในส่วนของสายอาชีพให้เลือกนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งหมด แปด สายอาชีพเลยนะครับ เลือกตั้งแต่ Warrior นะครับนี่ฮะตามนี้ครับอืมเท่ๆนะครับผมก็ Warrior แน่นอนว่าจะต้องเป็นสายที่แบบโจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับเห็นไหม Strength เนี่ยแบบโอ้โหเยอะมากนะครับผมอ่ะต่อไปครับ Blader ครับผมนี่ฮะนี่ดาบคู่มาเลยนะครับผมก็ เอ ที อาร์ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความแม่นยำก็จะสูงนะครับสำหรับตรงนี้นะเออต่อไปก็เป็น Wizard ครับผมนี่อ่าเวทจะเยอะหน่อยนะครับ Wizard เนาะแน่นอนอ่ะต่อไปก็เป็น Forge Archer ครับนี่อ่า Forge Archer นะครับผมดูดิถือธนูเอออย่างสวยเลยอ่ะเอออ่ะต่อไปครับ Forge Shielder ครับผมนี่ฮะอันนี้จะเป็นแบบถือดาบแล้วก็ถือโล่นะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็จะเป็น Forge Blader ครับผมนี่ฮะคืออ่าสายนี้รู้สึกว่ามันจะแบบว่าเอ่อโจมตีระยะประชิดด้วยแล้วก็มีการโจมตีเวทด้วยนะครับผมเออนะต่อไปเป็น Gladiator ครับนี่ฮะอ่าอันนี้ก็จะแบบดูดิโคตรเท่ดูดิถือแบบเท่มากเลยนะฮะอ่ะต่อไป Forge Gunner ครับผมนี่อ่าอันนี้จะเป็นถือปืนนะครับอืมสายนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบเอ่อยิงยิงยิงเร็วมั้งนะฮะหรือผมจำไม่ได้นะครับผมอืมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอ่อเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการกดเปลี่ยนรูปร่างได้เลยนะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นตัวชายตัวหญิงได้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะครับผมอ่ะเนี่ยฮะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอามาเป็น Archer แล้วกันนะฮะแล้วก็กดเปลี่ยนรูปร่างนะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เรามาทำการแบบว่าปรับแต่งตัวละครได้อีกนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนทรงผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้เยอะมากหรอกนะฮะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแล้วก็สีผมประมาณนี้นะครับ อืมเนาะคร่าวๆคร่าวๆนะครับผมเออ อ่ะโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมนะครับที่ผมได้ทำการเล่นไว้นะ เอออ่ะโอเคกดออกมาครับนี่ฮะเลเวลสิบแปดแล้วนะครับตรงนี้นะ มากดเริ่มเกมเข้าไปเลยครับผม นี่เข้ามาแล้วโอเคปิดตรงนี้ครับหน้าต่างนี่ฮะบรรยากาศข้างในเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้ครับภาพก็อาจจะดูแบบ ง่อยๆหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนเกมสมัยสมัยใหม่แบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าตัวเกมมันเป็นเกมเก่าจากเวอร์ชัน พี ซี ที่ port ลงมาอยู่ในเวอร์ชันมือถือคือเอ่อคนที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาต้องการให้เกมมันแบบว่า มีความเป็นเอกลักษณ์ของเวอร์ชัน พี ซี สมัยก่อนๆเลยนะครับเออคนที่เคยเล่นเกมนี้นะก็ไม่ต่ำกว่าแบบยี่สิบห้าบวกขึ้นนะครับผมเออนะประมาณนี้นะครับผมก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ฮะดูบรรยากาศนะครับเมืองก็เมืองเดิมนะครับแล้วก็พื้นที่ เอ็น พี ซี ที่อยู่ก็ที่เดิมนะครับแล้วก็พวก monster ต่างๆก็ที่เดิมหมดเลยนะครับผมนะเออถือว่าเป็นเกมเอ่อที่เป็นเกมมือถือที่แบบว่า port จาก พี ซี มาแบบเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับอืมอ่ะโอเคทีนี้ตัวเกมก็จะมีในส่วนของ quest นะครับเนี่ยตรงนี้ให้เรากดรับได้เลยนะครับผมเวลากดรับ quest อย่างเงี้ยฮะมันจะมีให้เรา warp ไปได้นะครับอืมเนี่ยก็กดตกลงมันก็จะทำการ warp นะครับแต่ว่าอาจจะ warp ช้านิดนึงถ้าเกิดคุณอยากจะ warp เร็วกว่านี้คุณก็ต้องไปซื้อไอ้ที่มันเป็นเอ่อพวกของ วี ไอ พี อะไรประมาณนั้นนะครับที่จะช่วยแบบทำให้ตัวละครเรามันโอเคขึ้นนะฮะซึ่งมีของขายเยอะมากๆนะสำหรับเกมนี้นะโอเคก็กดคุย quest ไปนะครับเนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมรับ quest นะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยก็จะมีเอ่อพวก เอ็น พี ซี แถวเนี้ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะสำหรับมือใหม่นะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้มันสอนค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับสอนดีกว่า พี ซี เยอะเลยแหละบอกให้นะฮะเพราะว่าเข้ามาตอนแรกมันก็จะมีการแนะนำเอ่อตรงนู้นตรงนี้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหา เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยนะครับเราก็กดตรงนี้ก็ได้ฮะเนี่ย เอ็น พี ซี แล้วก็ดูได้เลยครับว่าเราจะไปหา เอ็น พี ซี ตัวไหนสมมุติว่าเอ่อคุณอยากจะซื้อยาใช่ไหมซื้อยาก็ซื้อกับตัวนี้ครับนี่ฮะอ่ะกดย้ายไปนะครับผมนี่มันก็จะวิ่งไปแล้วครับรู้สึกว่ามันจะมีขายเกือบทุกเมืองนะทุกเมืองเลยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็มาคุย นะครับผมมันก็จะมียาขายเห็นไหมยาขายตรงนี้ครับคุณก็ซื้อไปเลยนะครับจะซื้ออะไรยังไงก็ซื้อไปนะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็ของอื่นๆก็มีขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาวุธชุดเกราะหรืออะไรต่างๆนานานะครับก็มาดูตรงนี้ได้นะครับผมรวมถึงไอ้เจ้านี่ด้วยฮะเขาเรียกว่าเป็นสมุด skill นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย เราจะต้องมีสมุด skill ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำการเรียนรู้ skill นั่นเองนะครับผมอืมแต่ก่อนถ้าเป็น Cabal สมัยก่อนๆเนาะมันก็จะมีแบบให้ตีหุ่นฟางเพื่อที่จะแบบสะสมพวก skill อะไรเงี้ยนะครับขึ้นมาแต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันมือถือเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆไม่ต้องตีหุ่นฟางก็ได้ครับเออ skill มันคือแต้ม skill มันจะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับผมอ่ะผมคุย quest ทำไมวะเนี่ยเออมาคุยกับ เอ็น พี ซี มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยฮะมาให้เราซื้อนะครับเนี่ยซื้อ skill book เนี่ยครับกดเข้ามาดูเห็นไหมมันก็จะมี skill book ต่างๆให้เราได้ทำการแบบว่าซื้อไปแล้วก็เรียนรู้นะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเอ่อเราจะมีแบบว่าสล็อตในการใส่ skill เนี่ยแค่สี่สล็อตเท่านั้นนะครับเพราะว่าก็ตรงนี้นะอาจจะแบบยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับช่วงแรกๆมันจะมี skill มาให้อยู่แล้วนะครับตัวเกมมันจะแบบมาให้ฟรีๆอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับแค่นั้นนะเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกราฟิกก็เนี่ยกดเข้ามาปรับได้นะครับก็ปรับได้อีกนิดหน่อยเท่านั้นแหละนะครับเนี่ยผมปรับแบบสูงสุดเต็มที่แล้วนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเอ่อการปรับต่างๆนะครับก็ลองอ่านดูเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยเนาะฟังก์ชันการ auto ต่างๆนะครับก็เอ่อมาปรับดูเองนะครับเก็บของเก็บของก็ปรับเอาว่าจะให้มันเก็บของแบบระดับไหนนะครับผมนะตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดไป quest ก่อนนะครับจัดไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ warp ช้านิดนึงนะ เออฟึบนี่โอเคคุย quest ไปฮะ จึ๊บจึ๊บนี่ครับเรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการแบบว่าเอ่อ เล่นเกมนี้เนี่ยมันจะไม่มีระบบดีลของนะเออเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราอยากจะดูข้อมูลของคนอื่นๆนะครับแล้วกดเข้ามาใกล้ๆเขาแล้วก็คลิกทีหนึ่งแล้วก็กดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะมีข้อมูลขึ้นมานะครับสามารถที่จะแบบว่าปาร์ตี้ได้ชวนเป็นเพื่อนได้หรือว่าดูอุปกรณ์ของเขาได้นะครับเนี่ยเออหรือว่าชวน พี วี พี ก็ได้นะครับหรือจะบล็อกไปเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีในส่วนของการแลกเปลี่ยนแบบตัวต่อตัวนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบตลาดกลางนะครับผมนะเออตลาดกลางอยู่เมืองนี้ไม่น่ามีมั้งเนี่ย คือมันจะเป็นรูปแบบเป็นรูปถุงอะนะครับน่าจะอยู่เมืองอื่นนะฮะเออจะเป็นเมืองหิมะมั้งนะครับแล้วก็สามารถ warp ไปได้เลยนะเดี๋ยวผมพา warp ไปดูแล้วกันนะครับ อ่ะ warp ไปอุ๊ย warp อันนี้ไม่ไหว warp ไม่ได้แฮะจะต้อง <laughs> ใช้เพชรในการ warp ด้วยนะครับผมโอเคงั้นก็ warp ยังไม่ได้นะเออหรือว่า warp อย่างอื่นได้วะผมยังไม่ได้ลองไงนะครับว่ามันจะ warp แบบไหนได้บ้างนะฮะ น่าจะเอ่อไหนลองดูดิ โอเค อ่ะมาละเออ warp ได้อยู่นะครับผม <laughs> นี่ฮะอ่ะมาดูตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้เลยนี่ฮะก็มันจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมเนี่ยมันจะเป็นรูปถุงนะครับผมรูปถุง รูปถุงอยู่ตรงแผนที่นะครับอืมนะหรือว่ากดขยายมาดูเนี่ยเป็นรูปถุงแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ลองกดคุยกับเขาดูนะครับเนี่ยมันจะเป็นตลาดกลางแบบนี้ครับคือเราจะซื้ออะไรเราก็ให้เลือกดูครับว่ามีใครเอามาขายหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเลือกดูได้เลยนะครับผมก็จะมีของขายเต็มเลยนะครับเนี่ยคนก็ขายเพียบเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะขายเองนะครับเราก็กดเข้ามาที่ตรงลงทะเบียนแล้วก็กดเลือกสินค้านะครับที่เราจะต้องการวางขายอ่ะอันนี้วางขายไม่ได้ อ๋อวางขายได้อยู่ <laughs> เออนะครับเนี่ยฮะ ก็กดไปนะครับผมแล้วก็กดแบบว่าตั้งราคาไปเลยนะครับจะเอาราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ว่าเราจะตั้งราคาถูกๆหรือแพงนะครับอยู่ที่ว่าคนจะซื้อหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะก็ลองเข้ามาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมว่าไป ลองทำ quest หน่อยดีกว่านะครับไปดูในส่วนของการโจมตีนิดหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกว่าตัวเกมมันจะมีระบบในส่วนของ auto เนาะโจมตีออโต้ auto อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ warp ไป ปึ๊บ เนี่ย warp ช้านิดนึงนะฮะ ปึ๊บมาแล้วนี่ฮะก็กด auto ได้เลยครับนี่เห็นไหมมันก็จะทำการโจมตี auto นะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบ combo ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยกด combo ได้นะครับ ปึ๊บเนี่ยฮะเนี่ย combo ในส่วนของการแบบโจมตรงโจมตีอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเวลาเราปล่อย bot อ่ะเออเราต้องกดเองนะอืม เนี่ย combo เห็นไหมโอ้ combo เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองดูลองดูนะครับประมาณนี้นะ มันก็จะทำให้แบบ monster เนี่ยมันตายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมก็จะมีระบบตรงนี้ฮะเป็นระบบแบบว่าการอัพ stat ต่างๆนะครับซึ่ง มือใหม่ก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกันนะครับว่าจะอัพไม่เป็นหรืออะไรยังไงเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันการแนะนำตรงนี้นะครับก็กดเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการแนะนำได้เลยว่าคุณควรจะอัพอะไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของการใส่ไอทง item นะครับต้องบอกก่อนว่า item บางอันเนี่ยนะครับคือมันจะมีการบอกเลยว่า item ชิ้นนี้ต้องการ INT เท่านี้นะคุณจะต้องอัพ INT ให้ได้เท่านี้ก่อนคุณถึงจะสามารถใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนิดนึงว่า item ที่เราได้มาเนี่ยมันต้องการค่าพลังอะไรบ้างนะครับผมถึงจะอัพอีกทีหนึ่งนะครับอืมนะไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันกดแนะนำอย่างเดียวนะครับผมนะไม่เอานะครับผมเพราะว่าตัวเกมนี้ในส่วนของของสวมใส่อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องทำการอัพให้มันแบบ ตามที่อุปกรณ์นั้นๆมันต้องการด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวกด warp ไปต่อชึบ กลับไปส่ง quest นั่นเองนะครับอืม ชึบมาแล้วส่ง quest ไปนี่ฮะเรียบร้อยอ่าช่วงแรกๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าให้ทำ quest หลัก quest รอง quest อะไรก็แล้วแต่นะครับแบบควบคู่กันไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า เราจะแบบได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะด้วยนะครับเลเวลจะขึ้นปูดปาดปูดปาดเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกตรงนี้ก็กดเข้ามาดูได้ครับในส่วนของเอ่อพวกเอ่อเนี่ยการสวมใส่ของอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับก็กดเข้ามาดูได้นะฮะมันก็จะมีนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นของแจกนะครับจากตัวเกมที่เขาแจกมาซึ่งมันจะช่วยเพิ่มเนี่ย พวกนี้ครับ skill อี เอ็กซ์ พี แล้วพวกนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี บวกเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะครับคือมันจะแจกนะครับเป็นระยะเวลาอยู่นะครับผมก็ลองเข้ามาดูแล้วก็มีระบบ quest ต่างๆนะครับเนี่ย quest เนื้อเรื่อง quest ปกติอะไรต่างๆนานาก็กดรับให้หมดนะครับทำให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรด skill นะครับ skill ก็สามารถเรียนรู้ได้อัปเกรดได้นะครับเนี่ยมันจะมีแต้ม skill ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการแบบว่ากดเปลี่ยนอัปเกรดได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ปึ๊บเห็นไหม แต้ม skill จะอยู่ตรงนี้ครับผมอืมอัพไปเลยนะครับ ตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นนะ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา skill ที่มีเนี่ยนะครับ เอามาใส่ตรงช่องลัดตรงนี้นะฮะเนี่ยกดใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะทำการใช้ skill นั้นๆ แล้วเรียบร้อยนะครับ แค่นั้นเองนะ ช่วงแรกก็อาจจะแบบงงงงงงนิดนึงนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันจะสอนนะเนาะเออนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดนะครับของต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ในส่วนของการอัปเกรดมานะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เก็บผมขายไปหมดแล้วนะก็ถ้าเกิดเรามีของที่จะอัปเกรดก็แค่กดติ๊กเข้ามาแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการแบบว่ากดอัปเกรด item ได้เลยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบอื่นๆนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยง ระบบทหารรับจ้าง ระบบอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีคล้ายๆเกมอื่นๆที่เป็นเกมแนวเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็จะมี dungeon ให้ลงด้วยนะครับ ระบบบางอันก็อาจจะยังไม่เปิดนะครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ สามารถ add พง add เพื่อนอะไรไปได้นะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะเออนะตัวเกมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ ให้คนที่เป็นมือใหม่หรือไม่เคยเล่นเลย หรือคนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเกมมันเปิดมานะครับ ก็หลังจากเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองไปโหลดมาเล่นกันนะครับผมสาวก Cabal ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเออก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนี่ยมีร้านค้ามี shop มีเชิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรามาซื้อของซื้อของนะครับสำหรับสายเติมโดยเฉพาะนะฮะมีแพ็กเกจอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผมเนี่ยมีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะครับเออมาให้เราดูนะครับผมเนี่ยฮะน่ารักทีเดียวนะครับดูดิอัลปาก้า น่าซื้อไปมากเลยอะแต่ผมไม่ได้เติมเงินไงนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงล้วนๆเลยนะฮะก็ลองเข้ามาดูนะครับชุด costume อะไรต่างๆนะครับเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเออนะลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับอืมเนี่ยมีรถเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมอ่า นะโอเคเอาเป็นว่าคร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับอืมไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม